หนึ่งงานที่จัดขึ้นยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ ในเดือนหน้ามิถุนายนนะคะ แล้วก็เป็นงานที่หลาย ๆ คนรอคอยกับ Pride Month นั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ ททท ได้จับมือกับภาคเอกชนนะคะ จัดกิจกรรม Pride Month ตลอดทั้งเดือนมิถุนายน เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ จากทั่วทุกมุมโลก สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ นายชัยวัชรงค์ค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยนะคะว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการผลักดันสังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งการเปิดรับความหลากหลาย ความเท่าเทียม เตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะได้ใช้โอกาสที่นายกรัฐมนตรีกำหนดนโยบาย สนับสนุนความเสมอภาคความเท่าเทียม ส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวไทย โดยการจัดกิจกรรม Pride Month ร่วมกับภาคเอกชน จัดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะคะ อย่างเช่นงาน Colorful Pride Festival นะคะที่จัดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายนค่ะ
สำหรับที่กรุงเทพมหานครค่ะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ สี่ มิถุนายนนะคะ และก็ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน คาดว่าการจัดงาน Pride Month ตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีผู้มาร่วมงานกว่าฟังชัดๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ
แปดแสนหกหมื่น ราย
อืม
เม็ดเงินที่จะหมุนเวียนในประเทศไทยของเรากว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ถือว่าเป็นโอกาสในการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยของเรานะคะ ในจุดหมายปลายทางนะคะ ให้เพื่อนๆที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยได้มาร่วมสัมผัสความยิ่งใหญ่ในการเป็นเจ้าภาพการจัดงาน World Pride นะคะ ในปี สองพันสามสิบ นั่นเองค่ะ